ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
ค่ะจอจอจอบลาบลาบลาวันนี้จะมาทำ random นะคะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะคะ ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะจ๊ะ ฉันยังมั่นคงอยู่กับเธออยู่นะ ฉันรอคอยที่จะได้พบเจอเธอ ฉันอยากจะพิชิตใจเธอจังเลย ฉันอยากจะไปหาเธอในค่ำคืนนี้ ฉันอยากติดต่อสื่อสารกับเธอมากที่สุดในค่ำคืนนี้ ฉันไม่อยากคิดอะไรมากแล้ว กับเรื่องราวของเรา ฉันอยากจะไปหาเธอในค่ำคืนนี้มากๆเลย อยากไปหาที่สุดแล้ว คิดถึงมากๆ อยากเจอตัว อยากไปหา อยากพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ฉันก็ยังไม่มีหนทางที่จะทำมันได้ ฉันไม่มั่นใจว่าจะทำยังไงดี ฉันอยากพูดคุยกับเธอจริงๆนะ ฉันอยากมีความสุขกับเธอในค่ำคืนนี้ ฉันคิดถึงเธอมากๆ ฉันนอนไม่หลับเลย กระสับกระส่าย มากๆเลย กระสับกระส่ายมากๆเลย คิดถึง คิดถึงจริงๆนะ อยากไปมีความสุขกับเธอมากๆในค่ำคืนนี้ ไม่อยากคิดอะไรมากแล้ว อยากจะไปหาเธอไม่อยากมีข้อแม้ใดๆทั้งนั้น คิดถึงจริงๆ คิดถึงมากๆ คิดถึงที่สุด คิดถึงที่สุดในโลกเลย ฉันตัดเธอไม่ขาดหรอก ยังไงก็ตัดไม่ขาด กลับมาดีกันนะ กลับมาเจอกันหน่อย อยากเจอ เหงา คิดถึง รอ ใครกันที่อีโก้ เธอหรือเปล่า ถึงฉันจะอีโก้แค่ไหน ฉันก็เอาเธอออกจากหัวไม่ได้ ตอนเนี้ยก็ดูดูกันไปก่อน แต่ว่า ถึงจะดูกันไปก่อนน่ะ ฉันก็ยังไม่กล้า take action เหมือนกัน เพราะว่าเธออาจจะอีโก้ใส่ฉัน สิ่งที่จะต้องทำน่ะ คือตัดใจใช่ไหม แต่ถึงยังไงก็ยังรักอยู่ รักมากๆเลย แต่ความสัมพันธ์นี้ทำไมมันยากจัง ฉันก็ถือฉัน ฉันก็อีโก้เหมือนกัน แต่ฉันก็อยากเปลี่ยนแปลงนะ ฉันจะเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้จะเอายังไงดี คิดถึง แต่ไม่รู้จะ take action ยังไงดี หากใจเราตรงกัน เราก็คงได้พบกันอีกนั่นแหละ มันเหนื่อยนะ อยากพักก่อนตอนนี้ เหนื่อยมากๆ หัวใจฉันเต้นแรงจริงเลยนะ เมื่อได้พบหน้าเธอ ฉันส่องเธอแล้วฉันก็อยากจะไปพบหน้าเธอ ฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันยังไง ฉันลืมมันไม่ได้ ฉันลืมเธอไม่ได้ ฉันคิดถึงเธอมาก ยอมรับในแบบที่เป็นฉันเถิดนะ ได้ไหม เธอคือดวงดาวดวงดาราเสน่หา ฉันเสน่หาเธอมาก ในค่ำคืนนี้ อยากไปหา ความอบอุ่นยังมีอยู่เสมอนะ นานเท่าไหร่ก็จะรอ จะรอเธอ ฉันจะ ฉันจะไปพบเธอ เธออย่าเพิ่งตัดสินคนเพียงแค่ภาพนะ เธออย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ฉัน ฉันเศร้า ฉันเศร้ามากเลยในตอนนี้ เธอคือของขวัญจากฟ้า ฉันชื่นชอบเธอ ฉันรักเธอ รักเธอจริงๆ รักมากด้วย ดูดีจังเลยนะ อยากพบอยากเจอเนี่ย อยากพูดอยากคุยอยากไปหา อยากจะไปหาซะเดี๋ยวนี้เลย จะทรมานกันไปถึงไหนเนี่ย กลับมาหากันเถอะนะ ลืมเราแล้วอยู่หรือยังเธอลืมเราแล้วหรือยัง เปลี่ยนจากคู่กรรมมาเป็นคู่แท้ได้ไหม เราอยากเป็นคู่จะเธอจังเลย หัวใจฉันเต้นแรงอ่ะ เวลาฉันคิดถึงเธอหรือฉันเข้าไปส่องเธอเห็นเธอเนี่ย หรือว่าเราเจอตัวเธอเป็นๆอ่ะ ฉันหัวใจเต้นแรง ไม่เคยลืมเธอนะ ถึงแม้กายมันจะห่างไกลกันก็นะ ก็ตาม ฉันอยากอยู่ในอ้อมกอดของเธอจัง ฉันอยากกอดเธอ แต่แค่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจแล้วล่ะ อยากเป็นคนที่เธอรักนะ แต่เธอก็ใจแข็งจังเลย ฉันขอโทษนะ ฉันอยากได้ยินเสียงหวานๆของเธอ ฉันไม่เคยเจอใครเหมือนเธอเลย ฉันรักและคิดถึงเธอมากในค่ำคืนนี้ อยากไปหา อยากไปหาซะเดี๋ยวนี้เลย หัวใจฉันพองโตนะ ที่ได้พบหน้าเธอ ไปต่อกับฉันได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่นะ อืม เธอไม่เคยไปจากหัวของฉันเลย เธอไม่เคยออกไปจากหัวของฉันเลย เธอคือฝันที่เป็นจริงของฉันนะ ฉันจำเป็นต้องซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ หัวใจของฉันเรียกหาแต่เพียงเธอ ยิ่งห้ามใจก็ยิ่งหลงไหลเธอน่ะ ทำยังไงดี คิดถึงเธอแล้วก็อยากไปหาเธอมากๆเลย มันทรมานมากเลยในค่ำคืนนี้ ทรมานที่สุด ทรมานจริงๆ ฉันอยากบอกรักเธอมากเลยในตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าฉันรักเธอมากแค่ไหน แต่ตอนนี้มันปัญหามันมีเยอะมากเลย ฉันยังทำอะไรไม่ได้ในตอนนี้ ฉันอยากจะทำตามใจตัวเอง ฉันอยากจะไปหาเธอ แต่ว่าฉันยังทำไม่ได้ในตอนนี้ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้าคลั่ง ฉันคิดถึงเธอมากๆ คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ ในค่ำคืนนี้ เธอคือแม่มด ฉันคิดถึงเธอ ฉันอยากไปหาเธอมากๆในตอนนี้ ฉันส่องดูเธอนะ คือในค่ำคืนนี้ส่อง ส่องมากๆอ่ะ ส่องหนักมากๆอ่ะ ฉันอยากจะแสดงออกได้มากกว่านี้ แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันจะหมั่นคอยดูแลรักษาดวงใจของฉันนะ เพื่อเธอ ฉันเหงาจังเลยอ่ะ อยู่อย่างเหงาๆ ฉันอยู่ ฉันเหงามาก ฉันคิดถึงเธอมาก ฉันอยากไปหาเธอ ฉันรักเธอ ในค่ำคืนนี้เขาก็อยากจะบอกเราประมาณนี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขนะคะ ในค่ำคืนนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ จอจอจอบลาบลาบลา สวัสดีราตรีสวัสดิ์จ้ะ